โอ้ยทุกคนสวยมาก งาม งามหลายจ้ะ มาละ เก็บต่อวันนี้เอาถุงมานะจ๊ะ ใส่ถุงจ้ะ เอาถุงมาจ้า ต่อจาก EP ที่แล้วเลยทุกคนดูขา ดูขาเห็ดวะ อึบอึบโอ้ย ดูขาเห็ดซะก่อนงามบ่จ้า เห็ดแบบ ขาแบบหูใหญ่จริงๆ ป่าเนี้ย นี่เก็บแค่แถวนี้ก็ เต็มถุงกลับบ้านได้เลยนะคะทุกคน จริง เยอะมากนะคะ เดี๋ยวทำอันนี้ให้ดู โอ้โห โอ้โหทุกคนดู ดูงามบ่ สุดไปเลย ไม่ได้เอามีด อยู่ในตะกร้าทางนู้นค่ะ ปกติเอามาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี เห็นเพื่อนๆใช้มีดตัดก็มันนะคะแต่ว่าเจ๊สะดวกเก็บแบบนี้ค่ะ เอาไปทำที่บ้านนะ งามจริง งามมาก เก็บแบบยาวๆไปเลยนะคะ อึบโอ้ย นี่ มาค่ะ มาตรงนี้นะคะ ดู ดูทุกคนดูดูดู สวยงามมาก นี่ค่ะ อึบ ลากถุงตามมาจ้ะ ดีนะมาทันป่านี้ป่านี้เป็นป่าที่แบบอุดมของเจ้เลยนะ เจ้เรียกว่าป่าอุดมสมบูรณ์ของเจ้เลยป่านี้ นี่ค่ะ สุดๆ คือมันเก็บเร็วไม่ได้นะมันมี ไม้ต้นบลูเบอรี่อะไรเงี้ยขวาง ปีที่แล้วมันไม่ออกนะมาออกปีนี้เยอะ หาแบบเยอะมากค่ะทุกคน นี่ดูขาว่า สมพอ อุดมไหม เรียกป่าคุณอุดม ปีที่แล้วเจ๊ก็มาตรงนี้แหละค่ะแต่ว่าเก็บได้นิดเดียวนะคะ โอ้ย เนี่ยทุกคน ได้เกือบครึ่งถุงไปแล้วอะ นี่ดูไม่ได้ไปไหนเลย คลานอยู่ตรงเนี้ย ดู โอ้โห ดูค่ะทุกคน จะกองไว้ก่อนนะคะ ก่อนโอ้โหยุงมาแล้วทุกคน ยุง ดูว่านี่ โอ้โหทำไมหลุดอะทุกคน พาสะอ้อนหลายไหม งามคักงามแน่ เจ๊จะไม่เก็บแล้วอัดในถุงนะคะเดี๋ยว เห็ดมันแตก เห็ดมันแตกเด้อพี่น้องจ๋า นี่ดูอันนี้ ดู พาด งามหลาย สวยมาก ดูค่ะ เก็บไว้ ปิด <laughs> ปิดเชื้อเห็ดไว้ เห็ดดำจริงๆมันก็ขึ้นเยอะอยู่แล้วเนาะ แต่ก็ <laughs> ปิดได้ก็ปิดแหละ ทุกคน เสียดาย นี่ทุกคนได้ไหมอ่ะยุ่มแบบนี้ นี่อู้ ได้ เดี๋ยวไปคัดอีกทีนึง เดี๋ยวมันมีเห็ดไอ้เล็กๆที่เจ๊ชอบ ชี้ให้ทุกคนดูอ่ะ ป๊าดอีพ่ออีแม่เห็ดคอย ดู ดูเห็ด ป๊าดโถ นี่ค่ะ เยอะจริงๆเลย ไหนดู เปิดถุงพระอบนะจ๊ะ นี่ค่ะ งามหลาย โอ้โห สวยจริง ต้นเขาอ่ะ เท่านิ้วชี้อ่ะทุกคน ใหญ่กว่านิ้วชี้อีกอ่ะ โอ้ใหญ่จริง สะอ้อนหลายป่านี่ โอ้ย ทุก งามคักงามแน่ โอ้โห แบบ <laughs> ตอนนี้ขยุ่มแล้วนะคะ ตรงนี้ขยะเยอะหน่อยนะคะทุกคน นี่ ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่แต่มองเดียว อยู่แต่ตรงนี้เลย โซนเดียว เนี่ยดู อึบโชว์ ประตู สวยมากค่ะ อึบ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  งาม งามงามงาม บอกได้คำเดียวว่างาม ไปค่ะ ไปต่อจ้ะ ทุกคน ตอนนี้เริ่ม รนเริ่มรีบแล้วจ้ะ มัน มืดสุดๆแล้วนะจ๊ะ นี่เล็กนิดเดียว จริงๆถ้าเขาไม่หนาวอะ เล็กๆเขาก็จะ ขึ้นมาอีกนะคะทุกคน โอ้ เนี่ย นายพรานเขาล่าสัตว์อยู่นู่นไกลๆนู่นค่ะได้ยินแต่เสียง ป้องปังป้องปังอยู่ไกลมาก อีก ภูเขาอีกฟากหนึ่งเลยอะค่ะ นี่เริ่มจะ สวยเลือกได้แล้วนะคะทุกคน อันนี้แตกมาแล้วเราจะไม่เก็บนะจ๊ะ ในถุงไม่สมควรเก็บอัดไปเยอะนะคะทุกคนเดี๋ยวแตก ทุกคนดูสัตว์ป่ากินอะ ก็แบ่งกันกินนั่นแหละค่ะทุกคน สอนคน เก็บเห็ดขายเนาะ <laughs> คนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะ คนที่อยู่ใกล้ๆโรงงานอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราให้เจ้แบบ ขามันดีกว่านี้ก่อน นะจ๊ะ บุกเบิกให้ดู ค่อยๆเดิน ค่อยๆย่องๆแยงๆไปค่ะ โอ้โหดูขา ขายาวมาก นี่ถ้า <laughs> ได้เต็มถุงนี่อีกนะทุกคนนี่ได้ครึ่งถุง ครึ่งถุงกว่าแล้วค่ะ นี่ ได้ยินไหมทุกคน ปงปางปงปางนู่นนะ ไปค่ะไปต่อฝรั่งอยู่นู่นค่ะ เดินจะถึงทางแล้วทุกคน เจอเห็ดแวะก่อน จริงๆเห็ดพอแล้วนะคะวันนี้ สำหรับวันนี้ <laughs> ถ้าเก็บไปเยอะงานมันก็จะเยอะไง เก็บพอดีพอดี <laughs> อ่ะ ใครอยากจะให้เจ๊เก็บเห็ด ขายให้ก็บอกเด้อ แต่ขอพิกัดที่สวีเดนนะ โอ้ เมืองไทยนี่ถ้ามีโอกาสก็จะเอาไปให้กินนะคะทุกคน <laughs> บอกขายด้วยค่ะ มันส่งไปไม่ได้หรอกจากสวีเดนน่ะ สวีเดนน่ะ กฎเยอะจะตาย ที่ไม่ได้ดูกฎเขาหรอกค่ะทุกคนแต่ว่า มันน่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ มากกว่าเขาเป็นพิเศษ <laughs> ไม่ให้ส่งหรือเปล่าไม่รู้ นี่ทุกคนดู โอ้แต่อันนี้ขาสั้นเราจะไม่เอานะคะ อยากได้แบบขายาวๆอ่ะ เนี่ยขาสั้นมากเลยอย่างเงี้ย นี่ อยากได้ขายาวๆที่เราเก็บมาน่ะ ไปค่ะไปหาดู ตรงนี้เดินสักหน่อย พาทุกคนชมนะจ๊ะ นี่ที่เขาอยู่แบบนี้มันจะ ยาวเนาะนี่ ขาเขาจะยาว ขึ้นประปรายได้นี่ นี่ อยากได้ขาแบบนี้ <laughs> ซึ่ง มันไม่มีแล้วมั้ง ไปเดินหาดู นิดหนึ่งค่ะ ไป คลานนะทุกคน โอ้ยดู ปะโท อันนี้มันสั้นต้องทำแบบนี้ เล็กมากเลยอะ แบบว่าอุ้ย นี่ค่ะทุกคนสวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะปะปนกันไป นี่เลย ว่าจะไม่เก็บให้เต็มถุงนะเนี่ย เดี๋ยวไปเทรวมกันที่บ้าน ว่าได้เยอะขนาดไหนนะคะ จริงๆ เจียวไข่เสร็จแล้วเนาะหิว จะกินโอ้โหทุกคนดู โอ้โห แต่มันไม่ได้สวยทุกดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้องคัดเอานะคะ ตรงเนี้ย นี่คือทาง <laughs> จะกลับบ้านอยู่แล้ว มาเห็นก็คัด โอ้ ป่าเมื่อกี้นี่เก็บมันมากสวยจริงๆนะคะแต่เสียดายแบบ มันมืดอะทุกคน นี่ นู่นทุกคนดู สวยมัน เยอะค่ะแต่ว่ามันแก่แล้ว แก่ คัดเอาเนาะ มาแล้วก็ได้ เดี๋ยว เขาก็ เราต้องปล่อยให้ <laughs> นายพรานเข้า ป่าด้วยถ้าเขาเห็นเราเขาก็จะไปนู่นกันข้างใน ลึกๆนู่นนะคะ เจ๊ก็ได้ยินอยู่ ว่าเขาอยู่กันข้างในสุดๆเลย ซึ่ง เราเดินไปไม่ถึงหรอกค่ะ มันไกลมาก เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะแก่หมดแล้วแถวนี้ โอ้นี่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  เก็บอีกสักหน่อย อึ๊บ อึ๊บนี่ สุด มันไปด้วยกันทุกคนมันจริงๆเลย นี่ สวยมากเลย ตัดคือเก้าตัดขาเห็ดแล้วก็เอามาโรย ที่ป่าอีกเหมือนเดิม นะคะ เอ้ย อุ้ยร้อนอีกแล้ว เดินแค่นี้ก็ร้อนร้อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน เราอยู่ใกล้ทางแล้วค่ะ ไม่เป็นไรละ อยู่ข้างนอกข้างนอกนี่ ดอกเขาก็จะไม่ค่อยงามเนาะ บรรยากาศมันไม่เหมือนกันหรือเปล่า อากาศอะข้างในน่าจะชุ่มชื้นกว่าเนาะ ดอกเขาก็เลยสมบูรณ์มากเนาะ นี่ โอ้ นี่ค่ะทุกคนมาคัดเอาตรงนี้ ว้าว ได้อีกแล้วทุกคนหมาน ดีนะเดินขึ้นมาใหม่ <laughs> ฝรั่งเขาก็เก็บทางนู้นค่ะ เก็บไปตาก ตากเลยตากเลยจ้ะถ้ามีสถานที่ตากนะ ตากได้ตากเถอะทุกคน ถ้าเราไปอบอ่ะ มันก็แห้งดีแห้งเร็วอยู่ แต่ว่าเปลืองไฟทุกคน แล้วมันต้องมานั่งรอ ถ้าเราไปตากนะ ตากเสร็จเราก็ไปไหนก็ไปได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ แต่เจ๊ใช้ตะแกรงนะคะ เสียบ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 ทีละดอกนะทุกคน ซึ่งใช้เวลานานมาก แต่เจ๊ก็ตั้งใจทำนะ เจ๊ไม่ค้านการทำแบบนั้นเนาะ เสียบทีละดอก <laughs> เจ๊ไม่ได้เทโรยนะ ไม่ได้เทแบบรวมบนพื้นอะไรเงี้ย เจ๊ว่าแบบนั้นมันเน่าอะค่ะ มันเน่า แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นไรหรอก เราคัดเอาเนาะ มันก็ต้องมีเน่าบ้างแหละ เรื่องธรรมดา ดูว่าทุกคน โอ้ น้ำมงน้ำมูกก็ เยิ้มเลย <laughs> เอ้ย โอ้ย สนุกทุกคน มันมาก ฝรั่งเขาอยู่ไหนไม่รู้ โอ้ทุกคนดูตรงเนี้ย ไม่สวย นี่ก็สวยด้วยนะกองนี้ สวยไหมดูก่อน มันสั้นไง โอ้ขาตุดลุดนี่ ขาสั้นๆนี่ อึบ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 นี่ โอ้ดูขา ขาสั้นๆอย่างเงี้ย เลือกเอาแหละทุกคน ไม่ต้องไปเก็บหมดหรอกนะคะ ไปต่อค่ะทุกคน นี่ โหอันนี้แห้งหมดเลย แห้งจริงแห้งจังเด้อ แห้งมากดู แห้ง ตาเปล่าแห้งมากเลย ทุกคนอาจจะว่าโอ้เสียดายทำไมไม่เก็บ มันแห้งค่ะทุกคน นี่นี่นี่ เราน่าจะเก็บตรงนี้ได้นะ นี่ค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเจ้ ต้องขอตัวก่อนนะ เก็บกลุ่มนี้เสร็จไปเลยค่ะทุกคน กลับบ้านกลับบ้าน ใช่ค่ะ กลับบ้านกลับบ้านเรา นะคะ ตรงนั้นไม่สวยแล้วนะคะ ไปค่ะทุกคน โอ้ย เหนื่อยมาก เหนื่อยมากร้อนมากสนุก ไหนฝรั่งนู่น ฝรั่งอยู่ตรงนู้นค่ะ ส่วน ตัวแจ้อยู่นี่จ้า สนุก ดูเหงื่อออกเต็มเลย เนี่ย ได้เหงื่อด้วย เหมือนออกกำลังกายไปในตัวเนาะ แบบเนี้ย เดิน จะกลับแล้วนะทุกคน แต่ตาก็ยังเดิน แวะเวียนตรงนั้นตรงนี้อยู่ <laughs> มีความสงสัย มีความสงสัยค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ตาก็มองขอบๆไปนะ เดินดีๆโอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาจ้า เทรวมกัน มาเทรวมกันดูจ้ะ ว่าได้เยอะขนาดไหนนะ โอ้ตะกร้าหนึ่งได้เยอะนะทุกคน ได้เยอะมาก แล้วเจ๊ก็แอบทำไปแล้ว หนึ่งกะละมังนะ หนึ่งกะละมัง โอ้โห เยอะมากเลยนะเนี่ย เยอะเยอะ เยอะอยู่จ้า เราเก็บเท่าไหร่นะหนึ่งถุงพลาสติกด้วยเนาะ เนี่ยเยอะมากเลย เนี่ยเต็มเลย นี่ค่ะเยอะมากแล้วก็อีกหนึ่งกะละมังนะคะ อยู่ข้างนอกนู่นค่ะไม่เอาเข้ามาแล้ว นี่ค่ะที่เก็บมาได้นะ นี่ค่ะ เยอะ เยอะจังเลย นี่เลยจ้า นี่ นี่ ได้ขนาดนี้มีแต่สวยๆค่ะ สวยมาก นี่จ้ะ ที่เจ๊เอาไปทำความสะอาดอันนั้นน่ะ เจ๊จะทำเป็นอะไรนะ ทำไปแล้วแหละ ไข่เจียว ทำกินไปแล้วจ้ะ โอ้ สวยมากเลย นี่ค่ะ พุ่มดอกไม้จ้า ไปจ้า เจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน อย่าลืมมาช่วยกันตัดขาเห็ดด้วยนะคะ เวลาไลฟ์สด เดี๋ยวจะไลฟ์สดตัดขาเห็ดจ้า นี่เทไปรวมให้ก่อน เพราะว่าสัญญาไปแล้วว่าจะมาเทรวมให้ดู ก็เลยมาเทรวมกองกองไว้ก่อน แล้วก็อีกลังใหญ่อ่ะ อีกอะไรนะ กะละมังใหญ่อ่ะ ก็ตัดเสร็จไปแล้วจ้ะ แต่ว่าไม่ได้เอามาเทรวมให้ดูเนาะ เพ<laughs> ราะว่าเดี๋ยวมันจะปนกัน โอเคค่ะ ไปแล้วจ้า